ครับก็สวัสดีนะครับ พรุ่งนี้เตรียมตัวรับความหนาวเย็นนะครับ ก็เลขตัวเดียวครับ 7 องศาหรืออาจจะ 5 องศานะครับ บางพื้นที่ พื้นราบอำเภอภูเรือนะครับ ตอนนี้ ก็เวลา ประมาณ 11 นาฬิกานะครับ 19 องศา อันนี้แบบ ดิจิแบบอนาล็อกนะครับ นี่เป็นแบบอนาล็อกยังไม่ถึง 20 ดีนะครับ ลมก็แรงมากครับวันนี้ ลมแรงเช่นเคยครับ เพราะว่าความหนาวก็ได้ เข้ามาแล้วนะครับ ความกดอากาศ กำลังสูง จากประเทศจีน ได้แผ่มาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว ตอนนี้ก็เข้าเขตพื้นที่จังหวัดเลยอำเภอภูเรือก็ โดยทั่วไปก็ลมแรง ลมแรง สภาพอากาศตอนนี้ก็หนาวเย็นครับ ก็ 20 องศา 19 องศา 20 องศาครับเวลานี้ นี่ก็เตรียมตัวหาฟืนไว้ลุกขึ้นมาผิงตอน เช้ามืดนะครับ จะหนาวน่าดู ท้องฟ้าก็ ปลอดโปร่ง ไม่มีเมฆนะครับปราศจากเมฆ ปราศจากเมฆ เมฆว่ะ นี่ครับ ลมก็แรงพอสมควรนะครับ ลมแรงครับ แล้วก็ คืนนี้ ก็คงจะลดฮวบพรุ่งนี้เช้าก็ เห็นเลขตัวเดียวนะครับบางพื้นที่ก็คงไม่แม่คะนิ้ง ทาง จังหวัดเลยเรียกแม่คะนิ้งนะครับทางเหนือก็เหมยขาบก็หรือว่าน้ำค้างแข็งนั่นเอง ตรงนี้นะครับเตรียมตัว ใครจะมาสัมผัสก็ภูเรือก็มีหลายจุดนะครับ ที่จะเกิดแม่คะนิ้ง ลองดูที่สวนจะมีไหมพรุ่งนี้นะครับ สวนบ้านน้อยซอยลึก